ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการดำเนินงาน ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดในระยะเวลา 1 ปี ของนายวัฒนากร ต่อซอน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนหนองมันปลาวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 การปฏิบัติงานตามกรอบการประเมิน 3 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1.1 การบริหารงานวิชาการ ผลการดำเนินการ 1. โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2564 มีแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาระยะ 4 ปี 2565 ถึง 2568 มีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 มีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 และคู่มือแผนงานบริหารงานวิชาการ 2. โรงเรียนมีระบบตรวจสอบผลการเรียนนักเรียนรายบุคคล ปีการศึกษา 2564 โดยประกาศผลการเรียนแบบออนไลน์ ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบ School MES ของโรงเรียน 3. มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การอบรมออนไลน์ การแต่งกายที่เหมาะสม การยิ้มไหว้ทักทาย และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ มีการจัดกิจกรรมวันครู กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมวันภาษาไทย และวันสุนทรภู่ 4. โรงเรียนมีห้องสมุด สนามเด็กเล่น มุมพักผ่อนต่างๆ จุดเช็คอินต่างๆ ทำให้นักเรียนได้ผ่อนคลาย 5. มีแบบทดสอบออนไลน์ การใช้สื่อประกอบการจัดการเรียนรู้เกมกิจกรรม เป็นต้น 6. มีแบบบันทึกการนิเทศแบบมีส่วนร่วม และการรายงานโครงการต่างๆ 7. ครูทุกคนตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง โดยจัดกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่นอกชั้นเรียนที่สามารถช่วยพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนให้กับนักเรียนอาทิเช่น ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านวางทุกงานอ่านทุกคน 8. นักเรียนมีการนำเสนอกิจกรรมหลังจากเข้าแถวในช่วงเช้า ได้แก่กิจกรรมนำเสนอภาษาอังกฤษวันละคำ และโรงเรียนได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทย ให้กับนักเรียนนำความรู้สู่การปฏิบัติ ให้เป็นรูปธรรมอาทิเช่น กิจกรรมคัดลายมือ กิจกรรมท่องอาขยาน กิจกรรมวาดรูประบายสี เป็นต้น 9. ครูจัดทำสื่อเพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ 10. สรุปผลการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ข้อมูล 20 พฤศจิกายน 2565 ดังนี้ นักเรียนทั้งหมด 151 คน อ่านไม่ได้คิดเป็นร้อยละ 7.95 อ่านไม่คล่องคิดเป็นร้อยละ 34.44 เขียนไม่ได้คิดเป็นร้อยละ 15.89 บกพร่องทางการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ 15.89 1.2 การบริหารงานงบประมาณการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ผลการดำเนินการ 1. มีโครงการของงานบริหารงบประมาณอยู่ในแผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2565 2. มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษาจัดทำทะเบียนคุมการเงินต่างๆของโรงเรียน 3. ดำเนินการตามระเบียบพัสดุปี 2560 อย่างเคร่งครัด และการดำเนินการตรวจสอบภายในของสถานศึกษาทุกปี 4. ประชุมผู้ปกครองปีการศึกษา 2565 และกำลังดำเนินการตามแนวทางแผนในการระดมทรัพยากร จากภาคีเครือข่าย ภาคประชาคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา 5. ได้รับการสนับสนุนงบประมาณวัสดุอุปกรณ์กีฬาเงินบริจาคงานศพในหมู่บ้าน และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น 1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ ผลการดำเนินการ 1. มีแผนงานโครงการการบริหารงานบุคคล 2. กำลังดำเนินการตามแผนงานโครงการการบริหารงานบุคคล ตามโครงการต่างๆ ปีการศึกษา 2565 3. มีคำสั่งต่างๆของโรงเรียน 4. มีสมุดบันทึกการปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งตอนกลางวันและกลางคืน 5. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 6. มีการจัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2565 1.4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษา ผลการดำเนินการ 1. มีแผนการบริหารงานทั่วไปไว้ ในแผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2565 และมีคู่มือแผนการบริหารงานทั่วไป ซึ่งดำเนินการตามแผนงานโครงการการบริหารงานทั่วไป 2. งานธุรการในสถานศึกษา โดยได้รับจัดสรรเจ้าหน้าที่ธุรการร่วมกับโรงเรียนหนองแฝกหนองว่าวิทยา โดยสลับกันระหว่างโรงเรียนในแต่ละอาทิตย์ 3. มีตารางการใช้ห้องสมุด และมีตารางการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ 4. ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรมของโรงเรียนที่จัดขึ้น 5. เข้าร่วมการปลูกป่าเนื่องในวันแม่เดินรณรงค์ต้านยาเสพติดเข้าร่วมโครงการท้องถิ่นปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมรวมใจท้องถิ่นปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน 6. ทำถนนคอนกรีตทางเท้าไปห้องน้ำเพราะมีน้ำขังเวลาหน้าฝน 7. มีรายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาปีการศึกษา 2565 และจัดทำจดหมายข่าวโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินการ มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ดังนี้ 1. มีการดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนสพท 10 ข้อ ดังนี้ 1. กิจกรรมเสียงตามสายเวลาพักเที่ยงอัญเชิญพระบรมราชบายร10สู่การปฏิบัติ 2. การแต่งกายย้อนประวัติศาสตร์ระลึกถึงท่านสุนทรภู่และกิจกรรมวาดภาพวันสุนทรภู่ 3. กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียนปีการศึกษา 2565 4. การจัดการศึกษาปฐมวัยได้จัดตารางกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม คือ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหว 2. กิจกรรมสร้างสรรค์ 3. กิจกรรมเล่นตามมุม 4. กิจกรรมกลางแจ้ง 5. กิจกรรมรับประทานอาหารและ 6 กิจกรรมนอนพักผ่อน 5. Active Learning นักเรียนเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้โครงงานและกิจกรรม Science โชว์การแสดงทางวิทยาศาสตร์ ในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ 6. พาน้องกลับมาเรียนมีระบบติดตามรวมใจพาน้องกลับมาเรียนและกิจกรรม เข้าใจเข้าถึงพึ่งได้ 7. โรงเรียนคุณภาพหนองมันปลาโมเดลหนองมันปลาโมเดล 8. Learning Loss ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ครูใช้สื่อนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาช่วย เพราะนักเรียนมีความรู้ไม่เท่ากับระดับชั้นของตนเอง 9. จัดครูติวาที NT O-NET ตามตารางสอนเพื่อเตรียมทดสอบตามตาราง 10. ด้านความปลอดภัยมีแผนเผชิญเหตุ และระบบ Mo Safety Center 2. นักเรียนที่มีปัญหาในการไม่มาโรงเรียนได้รับการช่วยเหลือให้กลับมาเรียน โดยผ่านกิจกรรมเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้ ตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียน องค์ประกอบที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผลการดำเนินการ 1. ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 4 ปี ปีการศึกษา 2565 ถึง 2568 และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 2. มีการรายงานผลการปฏิบัติงานตามโครงการต่างๆ ครบทุกโครงการในปีการศึกษา 2564 3. ได้โครงการที่เป็นประโยชน์กับนักเรียนอยู่ในแผนปฏิบัติการปี 2565 4. มีการใช้ QR Code มาใช้ในการจัดเก็บงาน และการจัดทำระบบฐานข้อมูลต่างๆ ไว้ใน Google Drive 5. มีการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพ การศึกษาหนองกรุงศรี1และได้ถ้วยรางวัล ชนะเลิศ 7 ถ้วยมากที่สุด ในปีการศึกษา 2565 6. ได้เป็นตัวแทนสปกาฬสินธุ์เขต 2 เข้าแข่งขันระดับชาติ 1 รายการ และได้รับรางเหรียญเงินระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากธรรมชาติในท้องถิ่นระดับชั้นม .1 ถึง 3 7. ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครูประจำปีพุทธศักราช 2566 8. ได้รับรางวัลระดับดีมาก ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาการคัดเลือก ผลงานครุชน คนคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 9 ได้รับรางวัลระดับดีมาก ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาการคัดเลือกผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 10 มีการเผยแพร่การดำเนินการตามโครงการ และกิจกรรมผ่านสื่อออนไลน์ Facebook Page ของโรงเรียนและวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับข้อแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณครับ